สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการรีวิวการติดตั้งกล้องติดรถยนต์แบบกระจกนะครับ การติดตั้งแบบเสียบสายจุดบุหรี่นะครับ มาดูกันว่าเสียบสายจุดบุหรี่นั้นการติดตั้งจะเป็นแบบไหนนะครับ ลองดูกันนะครับ ก็มีเสียบที่จุดบุหรี่ปกตินะครับ แต่ว่าเก็บสายเข้าใต้คอนโซลนะครับ แล้วก็ขึ้นเสาด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ขึ้นเพดานลงมาแบบนี้นะครับ ลองไปดูท้ายรถนะครับ ด้านท้ายก็จะเก็บสาย เข้าไปด้านในหมดนะครับ กล้องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะอยู่มุมด้านใดด้านหนึ่งของป้ายทะเบียนนะครับ เนื่องจากว่ารุ่นนี้เนี่ย ตรงกลางจะเป็นปุ่มกดเปิดปิดฝากระโปรงท้ายรถนะครับ ต้องเอากล้องไว้ด้านข้างนะครับ โอเคครับ